การระทึกครับ อิหยังน้อตกลงในนี่เนาะ ควายน้อย ควายน้อยตกท่อครับ
ต้นนี่ต้น
ควายน้อยตกในท่อครับ
พับลง พับลง พับลงเลย เดี๋ยวเขาขึ้น
ในท่อครับ ควาย ลูกควาย ลูกควายน้อย ควายน้อย
มันบ่นอนน้ำได้แม่
มันนวดตายย้อนลงน่ะ
บ่ตายแล้วมันบ่ถ่วมดัง
คนละมาได้บ่มีตา
ลงใส่ โตลงใส่
โตลงใส่กูบ่จัก
โตลงเกียร์พูดจังหวะมาบ่ล่ะ
บ่ลงท่อน่ะบ่
ลงน้ำได้ครับ
สรุปแล้วมันฮ้องอยู่หม่องไหนล่ะนี่
อยู่กลางๆ เนี่ยนะ
มุดลงไป มุดลงไป
ไปทางบ่
เอิ้นแล้วมันนี่ติล่ะ
เอาบ่วงไปหางไว้ทั้งหมด
ควายน้อยครับ ควายน้อย
ฮัลโหล
ตกคลองท่อระบายน้ำ
พักเกิน 2 เมตร
บ่ 2 เมตรเลยนี่
ยังไงพี่
บ่เลิก บ่เลิก
น้ำเลิกก็ตาย มันบ่ยางหรอก มันใหญ่ปานใดควายเดี๋ยวนี้
บ่เลิก ลงไปโลด บ่ตายก็เพียงแอวเพียงอันนี้ล่ะ
เห็นบ่ล่ะ
อยู่กลางอะ อยู่กลางตัว
เออ จะลงไปเอาหมู่ไหนมาเนี่ย จำเป็นจะลงเนี่ย
เลิกเติบแล้ว
มันเสียความคิดนะบอส
แม่มันครับแม่ ลูกมันตกในท่อระบายน้ำ
เบิ่งคนสิเล่นกลบาด
เออ เวียดนาม เออ ลงน้ำหน่อยเวียด
เอาถ้าเบิ่งคนเล่นกล
ข่อยยังซื้อว่าบ่ได้มา 700 ว่าข่อยรับผิดชอบ ไปบังเขาลงไป จะบ่
ข่อยตายกันอยู่เนี่ยนะ คุณลูกพี่ ออกมาเร็วๆ เลยเป็นอะไร
โอ้โห
มันบอกว่าที่หัวว่ะ
โอ้ย แต่อะไรซื้อมาย่าง เจ็ดบาท
ควายน้อย ควายน้อยครับ ควายน้อย
ดึง ดึงแน่ ดึงแน่
ดึงแน่ ดึงที่ไหน ดึงแน่ บอกไว้เลย
ดึง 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 ดึง
ผูกไว้ ผูกไว้ ผูกไว้
เสือกคือน้อยแท้แหละ มันสิบ่บาดปากท่อขาดบ่นั่น เสือกนั่น
ไปเลย ไปเลย ออกไปเลย คนออกไปเลย
บอกมันขึ้นมา โอ้ย โอ้ย เอ้ย บอล บอกมันขึ้นมาไหม
ค่อยหน่อยครับ ค่อยหน่อยเด้อ ตกท่อระบายน้ำ
นี่ล่ะ นี่ นี่ มันน้อย มันไปแล้ว